อ้น <laughs> โอ้น่าสงสารแล้วทำไมเอาผ้าไปกองข้างนอกงั้นนะลูก เดี๋ยวโอนก็จะทิ้งช่องใส่ผ้านะ โอ้คิดถึงแม่ว่าโอ้จับไม่ได้ลืมลืม เออเอาพัดลมออกก่อนนะ โอ้แม่กลับมาบ้านแล้วมันเหนื่อยจังเลยล่ะอ้วนแม่ก็คิดถึงอ้วนนะฮะ โอ้ คิดถึงกันเปล่าอุ้มได้ปะเนี่ย จะกัดใช่ไหมหืม มามา เอ้ยไม่ให้อุ้มค่ะนี่เขาแบบงอแขนไว้ให้จับนะ นางอ้วนนางอ้วนคุณแม่กลับมาแล้ว เอออย่ามาง้อเขานะ อย่ามาง้อเขานะงอนเขาอย่ามาง้อเขานะโอ้ยเหนื่อยเขานั่งก่อน โอ้ยร้อน มะขาม มะขามแม่มาแล้ว เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลยเอองอนแล้วอย่ามาง้อเขานะ เดี๋ยวดูมันจะ